สวัสดียามเช้าเพื่อนๆ ทุกคนครับ วันนี้ผมมีเมนูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำง่ายๆ และก็โดยเฉพาะหน้านี้เป็นหน้าหน่อไม้ครับ หน่อไม้นี่ทำกินได้หลายอย่างนะครับ แต่เมนูนี้ผมมาแนะนำในเรื่องราวของอั๊วรั่วหน่อไม้ครับ นี่ หุยหวนๆ นะครับ อั๊วรั่วหน่อไม้นี่ เขาเรียกว่าเป็นอาหารที่พื้นบ้านของเองที่พ่อแม่พาทำกินมานานจนว่าทำเป็นเกือบทุกคนแหละผมว่าเนาะ อีกนามหนึ่งเขาเรียกว่าอุหน่อไม้ว่างั้นนะครับ นี่ส่วนผสมมันก็ไม่ยากครับ ส่วนผสมก็จะมีนี่น้ำยานางครับ ขาดไม่ได้เลยคือน้ำยานางเองต้องเอามาตำเองครับ แล้วก็จะเป็นแป้ง แล้วก็ข้าวสารครับ ข้าวสารข้าวเจ้าเองเนี่ยนะครับ มาตำใส่ พอมันนัวอุ่ยลุย เขาเรียกว่านะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นเครื่องปรุง น้ำปลาร้าเหยาะนิดนึงนะครับ นี่เพื่อให้รสเข้มข้นขึ้น นอกจากนั้นก็จะเป็นนู่นแหละนะครับ เครื่องครัวเองที่มีอยู่ก็ใส่อันละนิดอันละหน่อย แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ ก็จะมีคำว่าลูกโดดครับ ลูกโดดก็คือพริกขี้หนูนี่แหละ เก็บมาจากข้างบ้านครับ แล้วก็จะมียอดชะอมอ่อนครับ ยอดชะอมอ่อนนำ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือเพิ่มความหอมก็คือใบแมงลักนะครับ หรือว่าผักอีตู่นะครับ นี่นะครับ ใส่ผสมผสานกันไปครับ เมนูที่ทำง่ายๆ และก็มีความอร่อยให้กับพี่น้องบ้านเองครับ นี่กินง่ายๆ นะครับ เหมาะสำหรับกินกับข้าวเจ้าก็ดี กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยครับนี่ อร่อยมากเลย ถ้าอยากจวดก็คือกินพริกเม็ดไปจักเม็ดหนึ่ง ผมว่าจวดแน่นอนเลยนะครับ นี่คือเมนูทำง่ายๆ ของอาหารพื้นบ้านเองครับ โดยเฉพาะหน้านี้เป็นหน้าหน่อไม้เด้อเพื่อนๆ เด้อนะครับ ลองมาทำดูครับ กับอั๊วรั่วหน่อไม้หรือว่าอุหน่อไม้ครับเพื่อนๆ จบแค่นี้ครับในคลิปนี้ สวัสดีครับ